ที่รักเคารพทุกคนครับ ต่อไปนี้ก็อาจสิ ทำการแสดงบ่ทันได้เพราะว่าเวทีบ่ทันแล้วครับ อีกจักหน้อยสิทำการแสดง ครับ อยู่หันคือทุกข์ยากลำบาก มานำกันสุผู้ทุกคน จักสิลี้อยู่ไส หันขึ้นมาทางพี่เห็นผู้สาวงามๆกับบ่กล้าเอา
ถ่ายคลิปแม่เวลาทีมงานนี้ตั้งแล้วก็นอนอยู่เดียว
เห็นผู้สาวงามๆกับบ่กล้าเว้าย้อนว่าเจ้าของเป็นคอนวอย ขอบคุณครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ชีวิตคอนวอยได้ศักดิ์ศรี เป็นหยังคือมิดซีรี บ่มีฮอดแต่เสียงเพลง ก็ย้อนบ่แล้วจักสิเปิดได้จั่งใดล่ะครับ ขอบคุณอะไรครับ